โอ้มาแล้วครับมาดูสิว่าชิงชนะเลิศประเภทสี่สิบฝีพายถ้วยของมาดูกันสิว่าล่องน้ำแดงเรือเทพเนรมิตครับจากบ้านปริงดูสิว่าเที่ยวนี้เจอเรือนี้จากบ้านตุงให้นำเรือเทพประทุมทองเทพปทุมทองเที่ยวนี้อยู่ในร่องน้ำสีน้ำเงินร่องพายเปิดและเปิดเถิดเถิดต่างคนต่างใส่ต่างคนต่างหนีต่างคนต่างตีเทพเนรมิตบอกว่าเที่ยวนี้จะพิชิตถ้วยได้ไม่ได้เทพปทุมทองกอดคอเที่ยวนี้กอดได้หรือไม่ได้
เอาละเว้ยมองไปเหมือนกับว่าเทพเนรมิตจะคิดหนักแล้วเว้ยแม่เจ้าเว้ยเอายังไงเทพปทุมทองแม่เจ้าประทุมหลวงคู่ซี่สูสีดูดิยังดูไม่ออกยังบอกไม่ถูกเอาละเว้ยเทพเนรมิตจากบ้านปิงไม่ธรรมดาเจอกับเรือเทพปทุมทองจากบ้านตุมคู่ซี่สูสีเอาแล้วเอาแล้วเสียงกองเชียร์โห่ลั่นแล้ว
เอาละครับโหได้โหไปบอกว่าโหได้โหไปเทพเนรมิตออกสตังมาบอกว่าเป๋เอาไปเป๋มาไปไปเป๋มาตั้งหลักได้สารบัดไปไผ่ใส่เทพปทุมทองเทพปทุมทองต้องไปใจบอกว่าดีอันดีอันดีจะดีจะดีจะดีเทพเนรมิตตีมา
เอา
จังหวะนี้ผู้เดียวต้องขอผู้เดียวขอ